รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ และขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 อยู่ในขณะนี้ <coughs> ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ญาติโยมท่านสาธุชน ที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้หลวงตาต้องขอโมทนา <coughs> ในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน เมื่อวัน อาสาฬหะ และวันเข้าพรรษาที่ผ่านมานะฮะเมื่อวันอังคารและวันพุธที่ผ่านมานี้ ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมากนะฮะมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็ <coughs> มาถวายสังฆทานมาถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนและสิ่งของเครื่องใช้ ที่จำเป็นแก่สมณะบริโภคญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมาก อีกส่วนหนึ่งนั้นก็ได้มา เวียนเทียนประทักษิณา หรือว่าเวียนเทียนรอบอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือนี้นะการตั้งแต่เช้านะตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้น มาจนถึงเวลา 22-23 นาฬิกานะญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาโดยตลอด หลวงตาต้องขอโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ไม่ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ โยมได้พาหนูหนูน้องๆเยาวชนคนของชาติเข้าหาวัดเข้าพระศาสนาเนี่ยมา <coughs> ไหว้พระมาปิดทองมาไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็ มา ถวายเทียนพรรษาถวายสิ่งของเครื่องใช้ ให้แก่พระสงฆ์องค์สมณเณรที่อยู่จำพรรษาตามวัดวาอารามต่างๆฉะนั้นทุกๆวัด ในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศก็จะจัด พิธีเนื่องในวัน อาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานั้น มีความหมายอย่างไรญาติโยมท่านสาธุชนส่วนมากก็จะทราบกันแล้ว คือวันอาสาฬหบูชาเนี่ยเป็นวันที่ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้ทรงผนวดแล้วก็ได้บำเพ็ญเพียร ปฏิบัติธรรมค้นหาหลักธรรมอยู่เป็นเวลาถึง6 ปีและ6 พรรษา และพระองค์ก็ได้ทรง ค้นพบหลักธรรมได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นะเมื่อครบพรรษาที่6ในวัน วิสาขบูชา นะฉะนั้นเมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ทรงระลึกนึกถึงผู้มีอุปการะคุณต่อพระองค์ก็ได้ทราบว่าท่านพราหมณ์ทั้งห้าคือท่านอัญญาโกณฑัญญะวัปปะอมหาอนามะอัสสชิยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้เสด็จมาโปรดเบญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าแล้วก็ทรงแสดง พระธรรมเทศนาเป็นกันแรกคือแสดงพระธรรมจักรกับวัตนสูตร นี่พระองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมจักรกับวัตนสูตรแล้ว ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมก็จึงได้ ทูลขออุปสมบท ต่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงประทานการบวชให้กับท่านอัญญาโกณฑัญญะว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดแค่นี้โยม เป็นพระแล้วฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อโต สัมปอกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานในอุโบสถแห่งวัดกระบือนี้แล้วก็ <coughs> พระกริ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเทพสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมี พระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชน ที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และตั้งตนอยู่ที่ความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจง หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในร่มเงาพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 นะคะ ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ